ไม่รักเธอเขาไม่ใช่
โย่
เดี๋ยวนะ
อ่า
มันไม่ได้ร้อนขนาดนี้ จะ4 โมง มันไม่ได้ร้อนขนาดนี้
เดี๋ยวนี้ตัวนี้นะ
กำลังช่วยอ่านข้างบนอยู่
ระวังหยุดนะ
อะไรนะ สีชื่อแก้วเขาเขียนอะไรนะ
โอเคครับเดี๋ยวพวกเราจะแบบแนะนำตัวอีกรอบดีกว่านะ
ช่วยเหลือ
เอาด้วยนะ จ้า
หนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเรา789 Trainee
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกรอบนะครับเผื่อมีคนมาดูใหม่
ใช่ครับแต่เขาไม่ได้แบบไม่ได้รู้จักพวกเราเนาะ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันดีกว่า
ทีละคนนะครับ
เอาแบบ
ชื่อก่อน
เริ่มจากน้องคนนี้นะครับผมชินนะครับ
น้องเปิดมาน่ารักมากเลยนะ เขาก็เจนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับอเล็กนะครับ
อยู่ที่ไหน
อ๋อ น้องโอโบครับ อ่ะรอบนี้แนะนำตัวเป็นรอบที่สองคือของตัวแบบว่า main dance แน่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนักที่ไหนเราจะไม่อยู่ด้วย
เมนแดนที่คู่ควร ใหญ่กว่านี้
อันนี้เป็นคนสุดท้ายไง กดดันละ ต้องเอาอย่าไปเลยอย่าไปเลย เขาบอกจะเอากัน เขาจะต้องแบบ
อเล็กเหมือนไม่มีอยู่จริงอะมึงคาดหวังแล้วโป โอ้เต้นโชว์เลย โอ้โบโบให้สมกับเป็นวันเดียวเมืองไทย เสียงแผ่วมาก
ตอนนั้นเดินถ่ายรูปแบบอยากร้องเพลงแบบแฟนๆ เฮ้ย รอบที่แล้วเห็นพี่ซังร้องแต่ว่า เพราะว่าพี่ปล่อยวงร้องพี่จะร้องกันไม่ได้แต่ว่าตอนนี้คิดว่าทุกคนต้องร้องได้แล้วใช่ไหม ถึงเราจะมาร้องใน This Time กันนะครับ
เดี๋ยวเราจะลอง This Time กันนะคะทุกคนใครร้องได้ก็ช่วยร้องนะร้องได้ไหมร้องได้ไหม ช่วยกันร้องได้ไหมคะ
อย่าเลยเส้นทางที่ฉัน ต้องไป บนถนนที่แสนไกล We got each other alright มองดูไม่มีจุดหมายใด เรื่องราวที่ต้องเจอ ตรงนี้ฉันมีเธอ
ดูเรียนก่อนนะครับผม มันพอเปล่า
ได้ตู้ไหนหรือยังครับตู้นี้ ดีนะตู้นี้เมื่อกี้ผมเรียกไม่คุณมา
ผมขอ
มามา
โหอาโปแรงเกิน
เราตอนนี้นะคะเรากำลังรอให้
ขอ กันและกัน โอโบ กันและกัน กันและกัน ร้องกันและกัน
ไปที่เธอบอกฟังได้เพียงที่ยังมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันจากนั้นมา ดังที่ใจความบอกในกวี ว่าเธอที่มีรักย่อมมีวัน คือทุกครั้งที่รักของเธอส่งใจฉันมีปลายทาง
ผมเต้นเลยค่ะ อยากให้ผมเต้นด้วย
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me จะเข้ามาเล่นกับใจ แบบนี้ต้องไม่เอา Please don't fight for fight for แต่หัวใจเป็นคนที่ไม่เคยรัก ชอบรักเธอชอบทำให้รักฉันไหม ใจเจ็บ I swear to you tonight Baby baby จะ
เพลง
ก็โปรดเธอ
เพลงอะไร ไม่เคยครับ
ที่เรานั้นจะคอยที่ยอมให้เธอไม่สนใจจะมีแค่เธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่ความนี้ ฉันที่ไม่รักกัน ใจฉันมอบให้เธอเป็นแค่มาขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลือกเพื่อจะอำพราง
ฝั่งนั้นแต่สติ๊กเกอร์เชื่อกู
แฟนอยากฝั่งนี้บ้างได้ไหม
โอโบเลยนะ แม่เขารออยู่ โอ้ยทำไมทำไม่ ฝั่งเฟรมใกล้มากฝั่งนั้นอะ ทำไมไม่เป็นเราบ้างนะ เฟรมเดินมาข้างในเขาฝั่งแต่เฟรมมาชอบเดินข้างใน ไปไปไวมากไปดู โอ้ยซูมออกไม่ทัน
อะไรนะครับ คุณพี่ต่ายครับคุณพี่ต่าย พี่ต่ายมาด้วย
เออเนี่ย
น้องเชน
น้องเชน
แค่ฉันตลอดแม้เราจะไปแค่ได้คิดถึงมันก็พอ และจะไม่มี วันหนึ่งรอยยิ้มที่สวยที่สุด ก่อนนั้นฉันแสนอบอุ่น ทุกทุกช่วงเวลายังคงยิ้มทั้งน้ำตา
มึงแล้วเจเดินมาฝั่งทุกคนเรียกเจเพลงหัวมากเลยมึง
มันเป็นยังไงนะ intro เพลงนี้มันร้องยังไงนะ เดี๋ยวไม่แพ้แล้วเดี๋ยวแพ้แล้วสิ โอเคขอบใจนะ
มึงอะไรมันไม่มีจริงอะ
เฮ้ยอยู่เป็น
อยู่คนเดียวไม่รู้เป็นหน้าตา
ร้องอะไร
ไม่เคย
อ๋อ
อเล็ก อเล็ก
เออ
อเล็ก
คิดถึงใคร
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
หรือว่าเธอคนเดียว
ร้องเพลง ร้องเพลง
ว่า ฮะ อะไร
ฉันชอบตัววันเวลาที่อยู่กับเธอฉันที่ฉันเป็นเธอ แล้วฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าใคร ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอแล้วชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉันฉันชอบเวลาที่เราอยู่กัน ชอบที่ฉันนั้นรอยวัน ที่เธอเรื่อง
อยากได้หน้ากากเล็กไหมคะ
น้องไม่ขาย
อ
เฮ้ย
น้องเช
มีแจ๊สด้วย
อเล็กลืมร้อง
อ๋อ
อเล็ก
โห
อเล็กลืมร้องเพลง
อ๋อ
ทำไมมันร้อนแปลกๆ
แล้วไปไหนบ้างอ๋อ รักแม่เดินทางนะจ๊ะ
น้องชีมาหาแม่บ้าง เชโล ยืนแจกรูปกันอยู่แจกรูปกันอยู่ ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายอ๋อน้องถ่ายรูปลงก่อน อเล็กเกินไปมาหน่อย ต้องบอก หนูไม่ได้ลง หนูยืด ตอนกูยืนรอนานนาน
จำไม่ได้แต่มันมีอันนึงที่
อ๋อที่กูคุยกัน
ว่าตอนนึงก่อนหน้านี้ที่เล็บที่เดินมาแล้วตัวก็แบบชมว่าแบบดูน่ารักเหมือนคุณ
โอโบน่ารักมากโอโบหล่อมาก
น้องชีน่ารักที่สุดอะไรน่ารักมาก
เสียงหายแล้ว
อาโป อาโป น้องเฟรม อาโป
โอเคเด็กๆมาลงกันตรงนี้ครับ พี่เจโร่เลยครับ
อาโป
ขอโทษครับ
เด็กๆเด็กๆมา
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ได้ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากูพี่ไม่อยากไป กูไม่อยากเรียกนะโอ้มึงเอาไปถ่าย เยอะแยะกูนี่แหละเรียกโอโบ
โอเคนะ
อันนี้คือ trainee คนที่ 26
คนที่100กูไม่ไหวแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่อเล็กย่อลงนิดนึงพี่อาโปย่อลงนิดนึง เด็กขาย่อลง
ที่จะไปดูเพเซอร์ต่อป่ะ
เออเจ๊
เอา
อาโปจะเดินแบบ เฟรม
ไปเลย
มองเลย
โอหันมาอย่างนี้โอเคอย่างนี้ได้อย่างนี้
มันจะมีเรื่องมันจะมีเดินรอบ
กอดคอโป
มันจะมีเรื่องมาที่น้องจะเดินรอบแล้วก็เดินออกเลยแล้วไม่รู้
เอาเด็กๆ
ขออีกรอบได้ไหม
โอเค โอเค ข้างหลังยิ้มนะครับเด็กๆยิ้มนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามข้างหลังขอสดใสสดใสหน่อยนะครับหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวขอเป็นวิดีโอนะครับ อ่ะทุกคนให้หน่อยนะครับ โอเคหนึ่งสองสามไปครับ
โอ้ฝั่งนั้นแบบป้ายชีสแบบเสีย แล้วกล้องถ่ายฝั่งเราเยอะมาก
เด็กๆครับเด็กๆมาตรงนี้ครับพี่ชิดขึ้นมาพี่อาโปขึ้นมา โอเค
โอโบ โอโบ bye bye
กูยืนยันความเดิม Alex เหมือนไม่มีอยู่จริง
โอเคครับก่อนที่พวกเราจะต้องไปแล้วอยากจะ พูดขอบคุณทุกคน
อยู่ต่อได้ไหม
ก็ เนื่องจาก ก็เดี๋ยว ก็คอยติดตามพวกเราต่อไปนะครับเดี๋ยวก็มี ผลงานให้ทุกคนได้ดูแน่นอน
สู้ๆนะ
ก็เหนื่อยมากครับรักทุกคนมาก ก่อนจะไปต่ออยากร้องเพลงกับทุกคนอีกสักรอบหนึ่ง และในเส้นทางที่ฉัน ต้องไป บนถนนที่แสนไกล This time, this time we got each other alright มองดูไม่ดีจุดหมายใด เรื่องราวนี้ต้องเจอ แต่ตอนนี้ฉันมีเธอ
ทีมครับนี่คือพี่ต่อพี่บราเดอร์ เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ เปิดตัวซะแล้วหรือเปล่า
เผลอเลยไปของไม่ต่อแล้ว
ไปต่อไม่เป็นแล้วทีนี้
อ๋อ
ไป Obo ถึงตา Obo ที่ต้องขอบคุณทุกคนแล้ว ไปไม่ถูกแล้ว
โอเค โอเคก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจโบกับเพื่อนๆมานะครับผม ขอบใจที่ขอบคุณที่ให้แบบ คอย support โบแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ วันนี้ไม่ร้อนนะวันนี้ผมไม่ร้อนมาก ก็ โบเชื่อว่าแบบโบกับเพื่อนๆก็น่าจะ ไปต่อในเส้นทางนี้แหละครับแล้วก็พยายาม พัฒนาตัวเองให้มากที่สุดครับก็ เดี๋ยวพวกเราก็เจอทุกคนนะครับ ก็เจอ แล้วก็เจอกัน
ก็ถึงตาชยพลคนนี้นะครับผมชยพล ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็เหมือน พูดไปในรายการแล้วแหละว่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่แบบว่าคอย support เด็กตัวน้อยคนนี้นะครับผมมาโดยตลอดครับผมก็ดีใจที่ทุกคนมาเยอะขนาดนี้มากๆเลยนะครับแบบว่า มันรู้สึกดีเหมือนกันนะที่แบบทุกคนแบบทุ่มแรงทุ่มกายทุ่มใจให้พวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ไม่ต้องเศร้านะครับถ้าแบบว่าถึงพวกเราแบบว่าไม่ได้ไปต่อในรายการแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมพวกเราก็สัญญาว่าเราจะ ปล่อยผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับผม อยากให้ทุกคนคอยติดตามพวกเราไปตลอดนะครับผม รักทุกคนนะครับ
แหมพี่ชีจะฟ้อง
ขอโทษ
ครับผมก็ วันนี้นะครับจิ๋วมีความสุขมากๆเลยที่ได้มาเจอทุกๆคนตรงนี้ เฟรมจะบอกว่าเฟรมไม่เสียใจเลยนะครับที่ ไม่ไปต่อในรายการแล้วแต่ พอมีทุกๆคนอยู่คอยให้กำลังใจ ทำให้เฟรมมีความสุขมากๆแล้วก็ไม่เสียใจแล้วก็ไม่ท้อเลยครับผม เฟรมรักทุกๆคนมากเลยนะครับ
โปไม่ร้องโปอย่าร้องโป อ๋อ
ก็ โบอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่มีอะไรต้องเสียใจเลย รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเชื่อจากที่
สลับนะ
ไม่คือถ้าทุกคนเชื่อว่าแบบว่าพวกเราทำเต็มที่แล้วอะโบว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจเลยแล้วก็ ดีใจมากๆที่ครอบครัว789ของเราเติบโตมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เติบโตแบบไวมาก ไวจนพวกเราเองก็แบบไม่ทันคิดว่า เรามีคนรู้จักเยอะขนาดนี้แล้วหรออะไรแบบนี้ครับแล้วก็ อ่านอะไรวะ
จะร้องแล้วโปจะร้องไห้แล้ว
หยอ ก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานของพวกเราต่อไปนะครับแล้วก็ฝากเชียร์เพื่อนๆอีก 12 คนที่ผ่านเข้ารอบด้วยนะครับโปเชื่อว่าทุกคนใน 789 ทำเต็มที่ทุก step จริงๆครับรักทุกคนนะครับ
ครับก็ เป็นสุดท้ายนะครับ ไม่อยากร้องเราก็บิ้วเก่งเดี๋ยวก็ร้องไห้กันทีนี้
อะไร
สำหรับเจเราบอกว่าอย่างแรกต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่เอ็นดูแล้วก็รักพวกเรา789 Junior ขนาดนี้อย่างแรกต้องขอบคุณมากๆครับแล้วก็ ขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆกันแล้วก็คอย support กันเนาะ ก็มันเป็นความดีใจของทุกคนแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังด้วยก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากแล้วก็ ไม่อยากให้เสียใจกันแล้วกันแต่ว่า สุดท้ายแล้ว พวกเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เรามีความสุขที่สุดขอบคุณที่ วันนี้พวกเราได้โชว์มาให้ทุกคนเห็นแล้วก็ ทุกคนก็ เนี่ยพี่ต่อแซวอีกแล้ว ก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ อยากจะขอบคุณทางสยามเซ็นเตอร์ด้วยนะครับที่ให้พวกเราได้มาจัดบูธแล้วก็ให้พวกเราได้มาเจอกับพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่มาวันนี้ แล้วก็ กลับบ้านดีๆนะทุกคนก็
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับผม
ถ่ายรูป
เฮ้ยทุกคนมาขยับ
มุมสูงมาก
ทุกคนนะครับชั้นสามแล้วนะครับ
ชั้นสามมีกล้องครับถ่ายรูปกล้องครับถ่ายรูปกันหน่อย
ทุกคนครับพี่ปืนนะครับคนนั้น
พี่ปืน
กำลังจะชูกล้องนะครับ
นะครับ 1 2 3 เก่งมากเขาบอกนะ
ทุกคนก็เก่ง
เอาฝั่งนี้ด้วยหน่อยนึงฝั่งนี้ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โซเชียลสเตจด้วยนะครับ บ๊ายบาย
มองไม่เห็น จะขาดได้ตอนนั้นกลัว